กิเลสเอ๋ย ฉันไม่เชื่อแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ยอมเลย จึงได้เอาธรรมะมาบอกพวกเราเนี่ยเอาของจริงอ่ะ บอกมูลบอกเหตุเมื่อมีเหตุมันจึงมีผล ถ้าไม่มีของสกปรกเหล่านี้ จะเกิดความเบื่อหน่ายได้ยังไง มันก็พากันหลงเพราะดงอวิชชามันปิดตัวตัณหามันจึงมาผูกมามัดเอาไว้เข้าใจไหม จิตก็เลยเข้าไปยึดถืออันเป็นเชือกของกิเลส ตกอยู่ในภพ ภพก็คือท้องของกิเลส เมื่อไปอยู่ในภพแล้วชาติจึงมีขึ้นเมื่อมีชาติมีความเกิด มรณะความตายก็ต้องตามมาแก่เจ็บตายก็ตามมาเห็นไหม เพราะเกิดแท้ๆ เมื่อเรารู้ความจริงแล้ว ดูความจริงเพื่อจะปล่อยเพื่อจะวาง เพื่อจะทำให้มันสะอาดซะ นั่นแหละเป็นหนทางอันเจริญเข้าสู่อริยมรรค